นี่ครับน้องนำหน้าพี่ตามหลังครับ และติดตามไปด้วยอีกสองศิลปินครับฝั่งระนาดนี่น้องบอล ทายาทของตุ๊กแกทองครับน้องชายของพระเอกน้องบิ๊ก ต่อจากน้องเบล และขวามือท่านผู้ชมน้องเพชรหรือว่าน้องตะวันฉายร่างน้อย ทายาทของคุณธงทองนะครับ
โอ้ ไม่สูงจัง
ขุนนางฝ่ายขวา
ทั้งพ่อแม่ เป็น ขุนนางยิ่งใหญ่กันทั้ง ตระกูล มองดู ครอบครัว อบอุ่น ก็เพราะมีบุญ รักษา จะรักพี่สิ่งทอง น้องจะไม่ทิ้ง
พี่รักน้องสิง
โลโลโล
หลา
ครับพี่
อารวันด้านหน้าเวทีนะครับ เอาเข้าไฟมาส่ง
ไม่เค
สิ้นเดือนพอดี
ยมีทุกข์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
สุขสันต์
ขอบคุณครับ
นี่ครับ
เกิดอยู่ที่
เดินมาคนละครึ่งทางครับ
บ้านคุณคน มีพี่ชาย
ครับ แฟะแฟะ
สองคน
ครับ
ความสุขท่วมท้น หันษา ถึงแม้ชีพ เราจะจบ จะไม่ขอหลบหลงลุม สวามิภักดิ์ ดังภาคภูมิ ทหารหนุ่ม แนวหน้า
พวกเราคือสิ่ง ยอดนักสู้ ก็ต้อง เข้าบู สะบัน หากใครคิดกา เข้ามากากัน เราจะร่วมลัน เข้ารา ใครคิดต่อตี เห็นทีต้องตาย เรานี้จะไม่ เมตตา
แน่นอนมาก
สวัสดีครับพี่สิงห์ทองพี่สิงหรา
สวัสดีครับพี่สิงห์ทอง
สิงหราน้องพี่
บอลรับรางวัล
ว่ายังไงพี่
นี่ ได้แล้วค่าเล่นเกม
ปากดี
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล
สิงหราน้องพี่
ครับพี่
เจ้าไปทำงานในเมืองหลวงเป็นยังไงบ้าง
งานการในเมืองหลวงผมน่ะก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็มีเรื่องกุ้มใจ
เรื่องอะไรอ่ะพี่
พี่รู้หรือเปล่าองค์กษัตริย์ทรงบดินทร์นะมีพระมเหสีทั้งสองฝ่าย ที่สำคัญที่สุดเนี่ยตั้งพระครรภ์ทั้งคู่เลยและพี่ลองนึกดูนะถ้าสืบต่อไปในภายภาคหน้า ทั้งฝ่ายหลวงและฝ่ายน้อยทรงประสูติมาเป็นผู้ชายทั้งคู่พี่ลองคิดดูว่าในเมืองหลวงเนี่ยมันจะวุ่นวายแค่ไหน
ในขณะที่พี่น้องกำลังปรึกษา
พี่
ก็ใช่สิงหรา
กันอยู่ครับ
ผมว่าพี่อย่าคิดมากไปเลยคง
ใช่
มาแล้วครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่เนี่ยไม่เคยคิดมากหรอก
เยี่ยมผ่าน
พี่ง่วง
ดอมดอมมองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใครเนี่ย
โอ้โห
อะไรปลิวมาวะเนี่ย
ส่งจดหมาย
มันปาด โอ้โหเข้าหน้ากูเลยดีดังไม่หัก
จดหมาย
ไอ้คนส่งไปรษณีย์เมื่อกี้เนี่ย
ใช่นะพี่วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้น่ะ
สงสัยมันจะรีบจัดวิ่งสะตูดปิดไปเลย
มาอย่างจรวดเลย
สิงหรา
ฮะ
จดหมายใครเจ้ารีบเปิดอ่านก่อนน้องพี่
มันคงไม่ใช่ของผมหรอกเพราะผมเล่นแต่ไลน์ไงไม่เคยส่งจดหมายหรอก
ของเจ้าหรือเปล่า
เองหรือเปล่า
ไม่ใช่
คุณภู
อาจารย์ผมลองอ่านดูแล้วกันนะ
ลองเปิดดูสิพี่
พอเปิดปุ๊บก็รู้เลยครับ
ยังไงบ้าง
พี่สิงห์ทอง
ว่ายังไงสิงหรา
องค์หญิงศรีสุรังนัดพบ ให้ผมเดินทางไปที่อุทยานหลวงนะพี่
องค์หญิงนัดพบ
ใช่
เป็นไปไม่ได้สิงหรา ถ้าองค์หญิงจะนัดพบ ก็ต้องให้คนมาส่งจดหมายดีๆไม่ใช่มาเคลื่องปาจดหมายอย่างนี้พี่ว่ามันไม่ชอบมาพากลอย่างนั้นนะสิงหรา
พี่ งั้นดีฉันว่าพี่อย่าไปเลยดีกว่า
เฮ้ยถ้าพี่ไม่ไปแล้วองค์หญิงมาจริงๆองค์หญิงมารอนานพี่ต้องมีความผิดแน่
ก็ใช่สิ
ยังไงผมก็ต้องไป
เอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าสิงหราจะไประวังตัวให้ดีน้องพี่ส่วนพี่สามคนจะไปตรวจอาณาเขตให้ดู ระวังตัวดีๆนะสิงหรา
ผมจะรีบไปรีบมาพี่
รีบไปรีบกลับนะพี่
ไปเร็ว
แล้วดูแลพี่ด้วยนะไปก่อนนะ
จบการแสดงกันต่อครับพี่น้อง